อยากเป็นนายหน้า TikTok ด้วยแล้วก็อยากขายสินค้าของตัวเองด้วยทำสองอย่างพร้อมกันเลยได้ไหมครับโค้ชนี่คือหนึ่งคำถามนะครับที่โค้ชบีเจอถามบ่อยมากเลยนะครับคลิปนี้โค้ชบีจะตอบให้ฟังครับแต่ก่อนจะไปตอบคำถามนะครับอย่าลืมกด save โพสต์กดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กด repost ให้กับคลิปของโค้ชบีกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นนายหน้า TikTok ด้วยแล้วก็มีสินค้าของตัวเองอยากจะขายด้วยนะครับอยากจะรู้ว่ามันสามารถทำควบคู่พร้อมกันไปเลยได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับผมแต่คุณต้องไปสมัครแอป TikTok Seller นะครับแล้วเชื่อมบัญชีร้านค้าคุณนั้นเนี่ยเข้ากับช่อง TikTok คุณเนี่ยแบบทางการนะครับและถ้าเกิดคุณเชื่อมแบบทางการไปแล้วนะครับข้อดีของมันเลยก็คือคุณสามารถที่จะติดตะกร้าขายของแบบนายหน้าได้และในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองมีสินค้าเป็นของตัวเองคุณก็สามารถลงสินค้าของคุณเองนั้นเนี่ยในแอป Seller ครับและเมื่อคุณลงในแอป Seller แล้วเนี่ยสินค้าของคุณจะมาปรากฏหน้าช่อง TikTok Shop ของคุณครับคุณก็สามารถที่จะขายสินค้าตัวเองได้และสามารถติดตะกร้าขายสินค้าในหน้าได้ในคลิปและในไลฟ์สดได้เหมือนเดิมนะครับบางคนไม่รู้ครับไปเปิดสองช่องช่องหนึ่งไปในหน้าช่องหนึ่งขายสินค้าตัวเองนะครับและสุดท้ายคือไม่ดีทั้งสองช่องครับเพราะต้องนั่งทำคลิปลงสองช่องไม่ได้โฟกัสช่องใดช่องหนึ่งแทนที่ช่องมันจะโตยอดรวมกันในช่องช่องเดียวกลับกลายว่าต้องทำคลิปสองที่ผู้ติดตามก็ต้องถูกแบ่งเป็นสองก้อนแบบนี้นะครับโค้ชบีก็เลยไม่แนะนำแนะนำให้คุณทำช่องเดียวแล้วรวมช่องแล้วทำทีเดียวอย่างนั้นจะมีพลังมากกว่ายอดวิวคุณก็จะสูงกว่าด้วยเช่นกันนะครับถ้าคุณสนใจอยากโฟกัส TikTok จริงจังนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนเป็นหนังสือที่โค้ชบีเนี่ยนะครับเขียนเองกับมือเอาความรู้ที่สอนลูกศิษย์มากกว่า ห้าพัน คนนะครับถอดออกมาเป็นความรู้แล้วเอามาเขียนลงในหนังสือเล่มนี้แล้วที่สำคัญนะครับมันเป็นฉบับทำได้จริงไม่มโนเพราะมีคนซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านแล้วมีค่าคอมมิชชั่นหลักแสนต่อเดือนเต็ม TikTok ไปหมดถ้าคุณไม่เชื่อนะครับคุณเข้าไปในช่องค้นหาของ TikTok แล้วพิมพ์คำว่าหนังสือ TikTok นะครับจะมีแต่คนรีวิวหนังสือเล่มนี้ของโค้ชบีว่าเขาได้ผลลัพธ์ยังไงจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหม่นะครับที่ยังติดตะกร้าสีเหลืองไม่เป็นอยากเป็นนายหน้า TikTok แต่สมัครไม่เป็นอยากดึงสินค้าของชาวบ้านมาขายแบบไม่ต้องลงทุนอยากขายของแบบไม่ต้องตอบแชทเองไม่ต้องแพ็คของเองไม่ต้องส่งของเองหนังสือเล่มนี้มีบอกแบบนั้นกับคุณแล้วที่สำคัญนะครับมันสอนละเอียดชนิดที่เรียกว่ากดปุ่มตามมีตัวเลขให้คุณเห็นชัดเจนนะครับคุณเปิดหน้าจอมือถือคุณแล้ววางเทียบกับหน้าของหนังสือแล้วกดปุ่มตามหน้าของหนังสือได้เลยครับเพราะฉะนั้นนะครับแม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือเป็นคนที่ไม่เก่งโทรศัพท์ไม่เก่งเทคโนโลยีหนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ครับถ้าคุณอยากเป็นนายหน้า TikTok ที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนอยากทำคลิป TikTok แล้วมียอดสั่งซื้อจากคลิป TikTok กดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ที่ตะกร้าสีเหลืองมุมนี้ได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์